ขึ้นชั้นตำนานเรียบร้อย จารึกสถิติโลก เทนนิสพาณิภัค คว่ำคู่ปรับเก่านัดชิงโอลิมปิก เถลิงแชมป์ใหญ่ที่อังกฤษ ผงาดง้ำค้ำโลกอีกครั้ง สำหรับเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ นักเทควันโดหญิงทีมชาติไทย เมื่อล่าสุดเอาชนะคู่ปรับเก่า ผงาดคว้าแชมป์รายการ World Grand Prix Final สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองแมนเชสเตอร์ได้สำเร็จ พร้อมจารึกชื่อสร้างสถิติใหม่ให้วงการด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมรับฟังกันค่ะ ก่อนรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ การแข่งขันเทควันโด แมนเชสเตอร์ สองพันยี่สิบสาม World Taekwondo Grand Prix Final ที่เมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ เมื่อคืนวันเสาร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่รุ่นน้ำหนักไม่เกิน สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง เทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจ เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก และดีกรีแชมป์ World Grand Prix สิบเอ็ด สมัย เข้าร่วมชิงชัยด้วย ในรอบ สิบหก คน พาณิภัค ชนะฟินิกซ์ กุสแมน สาวเจ้าถิ่น สองต่อศูนย์ ยก สิบสามต่อห้า สิบสามต่อสอง ต่อมาในรอบ แปด คน ก็ผ่านรุกิเย จิลเดริม จากตุรกี สองต่อศูนย์ ยก เก้าต่อหนึ่ง และ สิบห้าต่อสอง มาในรอบตัดเชือกก็เบียดชนะ ดานิเอล่า เปาโล ชูชา แชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง จากเม็กซิโกไปแบบสุดระทึก สองต่อหนึ่ง ยก ในรอบชิงชนะเลิศ พาณิภัคต้องพบกับอาเดรียนา เชเลโช อีเกลเชียส คู่ปรับเก่าจากสเปน ที่เคยดวลกันในรอบรองชิงชนะเลิศ โอลิมปิกมาแล้วโดยในครั้งนี้พาณิภัคก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะไปอีก สองต่อศูนย์ ยก ห้าต่อสอง และ ห้าต่อสอง ย้ำแค้นได้สำเร็จ สำหรับแชมป์นี้ถือเป็นรายการที่ หก ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม ของพาณิภัค ต่อจากเหรียญทองซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่กัมพูชาแชมป์เวิลด์กรังปรีสองพันยี่สิบสาม สนามแรกที่อิตาลี เหรียญทองกีฬามหาวิทยาลัยโลก ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่จีน เหรียญทองเอเชียนเกม ครั้งที่ สิบเก้า ที่จีน และแชมป์เวิลด์กรังปรีสนาม สาม ที่จีน เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และยังทำให้รวมตลอดการลงแข่งขันระดับนานาชาติคว้าแชมป์ไปแล้วถึง ห้าสิบเอ็ด รายการ ที่สำคัญยังเพิ่มสถิติชิวแชมป์เวิลด์กรังปรี เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสมัย เป็นสมัยที่ สิบสอง มากที่สุดในบรรดานักกีฬาฝ่ายหญิงเป็นที่เรียบร้อย ยังไงแอดเองก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องเทนนิสพาณิภัคคนเก่งด้วยนะคะ ขอให้รักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ และกวาดรางวัลมาให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้ดีใจด้วยกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จบแล้ว มีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้าง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไป สวัสดี สำบายดีเด้อ